无数。
ห้า นางเอกจีนสุดฮอตที่นักแสดงชายอยากร่วมงานด้วยมากที่สุด ดาราจีนหญิงตอนนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าในวงการบันเทิงจีนมีการแข่งขันที่สูงลิ่วอยู่ตลอดเวลา หากใครได้เล่นประกบคู่กับนักแสดงที่เป็นที่นิยมนั้นถือเป็นโอกาสที่ดีอย่างมาก เพราะไม่เพียงแต่ละครที่แสดงจะเป็นที่จับตามองของผู้คนอยู่เสมอตั้งแต่เริ่มประกาศรายชื่อนักแสดง แต่จำนวนแฟนคลับของเหล่าดาราสุดฮอตที่พร้อมจะติดตามชมซีรีส์ที่นักแสดงในดวงใจของเขาเล่นก็เยอะเสียจนสามารถทำให้ซีรีส์มีเรตติ้งที่ดีได้ทางเราจึงขอรวบรวม ห้า ดาราหญิงจีนที่ไม่ได้มีแค่หน้าตา แต่ฝีมือการแสดงยังยอดเยี่ยม อีกทั้งมีอิทธิพลสูงในวงการบันเทิง จนนักแสดงชายหลายคนอยากร่วมงานด้วย อันดับที่หนึ่ง หยางจือ เริ่มด้วยดาราสาวมากความสามารถอย่างหยางจือ หรือแอนดี้หยาง เธอถือเป็นนักแสดงฝีมือดีที่ได้รับการยอมรับจากผู้ชมทั่วทั้งประเทศจีนด้วยความที่เข้าสู่วงการบันเทิงจีนมาตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบ โดยเรื่องแรกที่เธอแสดงคือซีรีส์หรือไซชูชานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หลังจากนั้นเธอก็มีผลงานในฐานะนักแสดงเด็กออกมาอย่างต่อเนื่อง ทักษะการแสดงของเธอนั้นดีเยี่ยมถึงขนาดเคยได้รับการเสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัลนักแสดงเด็กยอดเยี่ยมจากงาน Hong New Film Awards ในปี สองพันห้า ไม่เพียงเท่านั้นหลังพ้นสถานะนักแสดงเด็ก เธอได้คว้ารางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมจากงาน Golden Phoenix Awards ครั้งที่ สิบสี่ ในปี สองพันสิบสาม จากบทเจียเจีย ในภาพยนตร์สยองขวัญเรื่อง Insurance นอกจากนี้ซีรีส์เรื่อง รักระหว่างรบ Battle of Changsha ที่เธอรับบทนางเอกอย่างหูเซียงเซียง ยังได้รับการโหวตให้เป็นซีรีส์ยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันสิบห้า อีกด้วย หยางจื่อไม่เพียงแต่มีฝีมือด้านการแสดงที่น่าหลงใหล จนสามารถดึงดูดผู้ชมจำนวนมาก แต่เธอยังเป็นบุคคลที่ไม่ว่าจะแสดงซีรีส์หรือภาพยนตร์เรื่องไหนก็มักจะได้กระแสตอบรับและเรตติ้งที่ดีอยู่เสมอ จึงไม่แปลกที่นักแสดงชายหลายคนอยากร่วมงานกับเธอ อันดับที่สอง จีจิ้งอี หรือเสี่ยวจี แม้ว่าดาราสาวสวยอย่างจีจิ้งอี อดีตสมาชิกของวง เอส เอ็น เอช สี่สิบแปด จะเริ่มเส้นทางสายการแสดงเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่เธอกลับเป็นที่นิยมอย่างมาก เพราะนับตั้งแต่เดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวในปี สองพันสิบแปด จนถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เธอได้แสดงซีรี่ย์จีนย้อนยุคไปแล้วถึง ห้า เรื่อง แถมทุกเรื่องยังได้รับกระแสตอบรับจากแฟนละครเป็นอย่างดี เช่น เรื่องหมอพิษหญิงยอดอัจฉริยะที่เธอแสดงเป็นนางเอกอย่างหานหยุนซี ก็มียอดวิวสูงกว่าพันล้านวิว หลายคนชื่นชมทักษะการแสดงของเธอ ด้วยความที่จีจิ้งอีสามารถตีความและถ่ายทอดตัวละครออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ อีกทั้งยังมีใบหน้าที่งดงามดั่งภาพวาด จนได้รับฉายาว่าไอดอลสาวในรอบ สี่พัน ปี จึงทำให้มีนักแสดงชายหลายคนอยากเล่นประกบคู่กับนางเอกสาวสวยคนนี้ อันดับที่สาม ตีลี่เร่อปา นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักนางเอกสาวสวยชาวจีนเชื้อสายอุยกูร์อย่าง ตีลี่เร่อปา ด้วยความที่มีใบหน้าที่สวยงามจนได้เป็นอันดับหนึ่งของผู้หญิงชาวเอเชียที่มีใบหน้าสวยที่สุดในปี สองพันสิบเจ็ด จากนิตยสาร ไอ Magazine อีกทั้งมีความสามารถที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นแสดงละคร ร้องเพลง เต้นรำ เดินแบบ และพากย์เสียงจึงไม่แปลกที่หลายคนเคยเห็นใบหน้าเธอผ่านสื่อต่างๆ ทั้งซีรีส์ ภาพยนตร์ โฆษณา และนิตยสารแฟชั่น เรียกได้ว่าเธอคือนางเอกครองพื้นที่สื่อจีนอย่างแท้จริง ตีลี่เร่อปา เริ่มเดบิวต์ในวงการบันเทิงด้วยการรับบทนำในละครโทรทัศน์เรื่อง อันออทัน ในปี สองพันสิบสาม ภายหลังเธอได้กลายเป็นดาราสาวจีนที่มาแรงที่สุดแห่งยุค จากการรับบทนักแสดงหญิงสมทบจากซีรีส์ที่โด่งดังเป็นพลุแตกทั้งในและนอกประเทศอย่างสามชาติสามภพ ป่าท้อสิบลี Eternal Love อีกทั้งซีรีส์ที่เธอแสดงหลังจากนั้นล้วนมีเรตติ้งสูงถึงหลายพันล้านวิวไม่ว่าจะเป็นสามชาติสามภพ ลิขิตเหนือเขนยฉางเกอสิง และดุจดวงดาวเกียรติยศ นอกจากกระแสตอบรับละครสุดปังแล้ว พระเอกที่แสดงคู่กับเธอล้วนเป็นที่จับตามองจากสื่อและแฟนๆอยู่เสมอ บางคนถึงขนาดซีรีส์จบแล้วแต่กระแสคู่จิ้นยังอยู่ และหลายคนได้แฟนคลับเพิ่มมากขึ้น จากนางเอกสาวตีลี่เร่อปา ทำให้มีดาราชายจำนวนมากอยากร่วมงานกับเธอ อันดับที่สี่หยางมี่ สำหรับซุปตาสาวสวยอย่างหยางมี่ ผู้เริ่มเข้าวงการบันเทิงจีนตั้งแต่อายุ สี่ ปี แม้ว่าเธอจะยังเด็กมากบนเส้นทางสายนักแสดง แต่การแสดงของเธอกลับได้รับเสียงชื่นชมจากโปรดิวเซอร์เป็นอย่างมาก ด้วยความที่ตั้งใจอยากจะเป็นนักแสดง เธอจึงเลือกเข้าเรียนในสถาบันภาพยนตร์ หลายคนต่างชื่นชมความพยายามของหยางมี่ในการไล่ตามความฝัน ซึ่งเธอก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง ด้วยการก้าวขึ้นสู่นางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงจีนจากบท ลั่วฉิงชวนในซีรีส์ยอดวิวสูงอย่าง เจาะเวลาตามหาหัวใจ ก่อนจะกลายเป็นดาวค้างฟ้าของวงการด้วยดีกรีนางเอกของซีรีส์ระดับตำนานอย่างสามภพสามชาติ ป่าทอสิบลี้ที่ทำให้เธอมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วทั้งในและนอกประเทศ อีกทั้งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาหยางมี่ยังติดอันดับหนึ่งในสิบคนดังทรงอิทธิพลของจีนอีกด้วย เธอถือเป็นนักแสดงที่ถูกจับตามองตั้งแต่จุดเริ่มต้นของวงการ อีกทั้งรูปร่างหน้าตาทัศนคติและความสามารถของเธอล้วนเป็นที่ยอมรับของผู้คนจำนวนมาก ด้วยเหตุเหล่านี้จึงมีนักแสดงชายจำนวนมากอยากร่วมงานกับเธอ อันดับที่ ห้า เจ้าลี่อิง ปิดท้ายด้วยตัวแม่ของวงการบันเทิงจีนอย่างเจ้าลี่อิง ที่แม้จะเริ่มต้นเข้าสู่วงการด้วยรางวัลชนะการประกวดนางแบบ Yahoo Search Star Game ในปี สองพันหก จนได้เซ็นสัญญาเข้าสังกัด Huey Brothers ซึ่งปีต่อมาเธอได้มีโอกาสแสดงซีรีส์เรื่องแรกอย่าง Golden Marriage แต่เรื่องที่ทำให้เธอโด่งดังเป็นที่รู้จักคือซูสีไทเฮา ก่อนแผ่นดินสิ้นสลาย The Firmament of the Pleiades ซึ่งทักษะการแสดงของเธอสมบูรณ์แบบจนผู้คนแทบไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือนักแสดงที่เล่นเพียงแค่ไม่กี่เรื่อง อีกทั้งเจ้าลี่อิง ยังสามารถคว้ารางวัลนักแสดงหญิงยอดนิยมจากงาน Chinese Creative Short Video Awards ในปี สองพันเก้า หลังจากนั้นละครที่เธอรับเล่นมักจะมีกระแสตอบรับที่ดีจากแฟนละคร ติดอันดับต้นๆของการจัดอันดับเสมอ อีกทั้งยังมีเรตติ้งถล่มทลายระดับหมื่นล้านวิวเกือบทุกเรื่อง เช่น ฮาวาเชียนกู ตำนานรักเหนือภพ ฉู่เฉียว จอมใจจารชน และอีกมากมาย ดังนั้นเจ้าลี่อิง จึงเป็นนางเอกที่พระเอกของวงการบันเทิงจีนแทบจะทุกคนอยากร่วมงานด้วย
I just can't. The sky's awake, so I'm awake. So we have to play.
Go play by yourself. I got like warm hugs.
I love you, Alpha. Star Opa.